สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ พอดีคุณหมอเขาคุณหมอคุณหมอในหมู่บ้านเราเอง <laughs> ร้องเพลงเพราะด้วยนะคุณหมออภิชัยอ่ะ <laughs> ร้องเพลงอย่างเพราะเสียงอย่างเพราะ พอดีคุณหมอขอไว้ไง คุณหมอขอชะอมไว้ คือเคยให้ไปแล้วแล้วคุณหมอเขา ปลูกแล้วก็สิ้นชีวาเสีย ชีวิตไปเรียบร้อย เราก็เลยต้อง เอากิ่งที่ ปักชำอันนี้เป็นกิ่งปักชำนะ อันเนี้ยในกระถางผุมาแล้ว กระถางแบบนี้ยังไงวันหมดอายุเร็ว เพราะว่าเขาจะกรอบแตกง่าย เห็นไหมนี่เป็นกิ่งปักชำนะ เนี่ยกิ่งที่เราตัดปักชำตั้งแต่เล็กๆ ตั้งแต่กิ่งเล็กๆเลยนะ เออเดี๋ยวเอามาให้ดูดีกว่า อ่ะพาเดินแล้วกัน พาเดินดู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  เนี่ยเราจะปักปักกันแบบนี้แหละ นี่เห็นป่ะนี่อย่างเงี้ย นี่เป็นกิ่งชะอมที่เราตัดปักชำ เห็นไหม นี่คือติดรากแล้วล่ะ แต่ยังรากยังไม่เยอะ เพราะว่ายังไม่ ไม่เห็น เนี่ยกิ่งอย่างเงี้ย เห็นป่ะ กิ่งชะอมสามารถตัดปักชำได้นะทุกคน หลายคนยังไม่รู้นะ หลายคนรู้แล้ว หลายคนก็ยังไม่รู้ ตัดมาหลายๆกิ่ง ตัดมา ลองดู เพราะว่าบางทีความสมบูรณ์ของกิ่งมัน เราเห็นแล้วว่ามันสมบูรณ์ แต่ไม่ติดก็มี อันนี้เราก็ปักลงแบบนี้เอาทุบก่อน อันนี้ต้องทุบนะ เพราะว่าเขาเป็นอย่างเงี้ย เขาผุ เขากรอบแตกแล้ว เนี่ย เนี่ย ทุบ เดี๋ยวเราจะใส่ถุงให้คุณหมอ พอดีคุณหมอเขาเดินออกกำลังกายไง เดี๋ยวคุณหมอก็จะมา รับไป เดี๋ยวทุบแป๊บหนึ่ง เนี่ย รากตรึม เห็นไหมแบบนี้ไม่ตายแน่นอน ถ้าคุณหมอปลูกตายก็ <laughs> มามารับอีกแล้วกันนะคะ ปักชำเผื่อแล้ว นี่ เห็นไหมรากแข็งแรงไหม ดูสิ อันนี้เขาอยู่ในกระถางนานพอสมควรแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราใส่ถุง ใส่ถุง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ใส่ถุงให้คุณหมอก่อน เดี๋ยวคุณหมอมารับ คุณหมอเดินออกกำลังกาย คุณหมอจะเดินออกกำลังกายทุกเช้า ไม่น่าเชื่อ คุณหมอจะเจ็ดสิบแล้ว หน้ายังละอ่อน เดี๋ยวตัดนี่ให้คุณหมอดีกว่า เอ้าที่ตัดไปไหนนี่ รอแป๊บ เดินถือมาแล้วหายไปไหนอ๋ออยู่นี่ สามารถตัดรากได้นะ เห็นป่ะ เนี่ยรากพวกนี้สามารถตัดได้นะ เนี่ย เนี่ยตัดรากได้นะ ตัดแบบนี้ได้เลย กิ่งอะไรก็แล้วแต่ถ้าเขาสามารถตัดกิ่งปักชำได้เนี่ย เวลาจะย้ายลงกระถางนะ เนี่ยสามารถตัดได้ ขนาดกิ่งปกติยังทิ่มยังออกราก ใช่ไหม ถ้าติดรากแล้วเรายิ่งง่ายเลยอ่ะคุณหมอจะได้ไม่หนัก นี่ แบ่งปันเพื่อนบ้าน เราไปปลูกนู่นปลูกนี่ ปักนู่นปักนี่ไว้หน้าบ้านเยอะแยะละ เพื่อนบ้านมาจะได้แบบเออ บางคนเขาเกรงใจนะ ถึงแม้เราจะบอกว่าเก็บได้เก็บได้อะไรเงี้ย แต่เพื่อนบ้านเราน่ารัก เขาก็เกรงใจไง เห็นปะว่ารากเยอะขนาดไหน ตัดได้เลยนะ ไม่ต้องไม่ต้องกลัว เนี่ย อึ๊บ ถ้าลงดินก็โตเลย ดินต้องไม่เป็นกรดเป็นด่าง ดินต้องเหมาะแก่การเจริญเติบโต หากดวงใจฉันมีปีกบิน เลิงลอยเมฆินได้ดังฝัน จะอยู่ไหนไม่เคยหวั่น ฉันบินไปพลันอยู่ไกลเธอ เราอัดคลิปร้องเพลงนี้ส่งไปให้คุณหมอด้วย คุณหมอก็อัดคลิปร้องเพลงส่งมาให้เราเช่นกัน <laughs> ร้องเพลงอย่างเพราะเลยคุณหมอ สักวันจะต้องไปร้องเพลงคู่ซะหน่อย เนี่ยตัดได้ไม่ต้องกลัว แต่ทีนี้ เดี๋ยวต้องบอกให้คุณหมอ ถ้าคุณหมอเห็น คุณหมอ เอ้ย คุณหมอปลูกเสร็จแล้วตรง ตรงนี้อาจจะเหี่ยวๆไง จำเป็นต้องบอกให้คุณหมอตัดแต่งออก ก่อน ตัดแต่งใบออกก่อน มันจะคายน้ำนะ บางทีแบบเนี่ย อย่างเงี้ย ใบอย่างเงี้ยคายน้ำเร็วมาก ใบแบบเล็กๆเร็วๆเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลา ปลูกลงดิน บางคนตกใจนึกว่าตาย <laughs> ไม่ตาย เขาคายน้ำเฉยๆ อืม เรียบร้อยละ ได้สองต้นแข็งแรง ให้เขาออกไป ระออกรากใหม่ จะได้แข็งแรง เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปวางไว้ อึ๊บ ตรงนี้ แล้วให้คุณหมอเอาไป ลงดินเลย เดี๋ยวคุณหมอเดินกลับมา เดี๋ยวคุณหมอออกกำลังกายเสร็จเดินกลับมาก็เจอพอดี เนี่ยคุณหมอก็จะเดินออกกำลังกายเนี่ย แข็งแรง ทำงานต่อ วางให้คุณหมอแล้วเดี๋ยวคุณหมอมา เก็บ โอ้โหนี่ ที่เราเอา ฟ้าทลายโจร ฟ้าทลายโจรปลูกอยู่ในนี้ด้วยเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย เนี่ยฟ้าทลายโจร ปลูกเยอะๆ เอาไปทำน้ำหมักไล่แมลงดีมากเลย เนี่ย ของเราปลูกเยอะมากเลยเนี่ย เอาไปใส่พวกน้ำหมักทำน้ำหมักไล่แมลงได้เป็นอย่างดีเลยนะ เนี่ยไอ้นี่ครู ครูของซีเดียออร์แกนิกการ์เด้นก็มาอยู่ในนี้ด้วย นี่อะไร เอาอะไรมาปักปักทิมทิมไว้มั่งเลย นี่ครูครูของซีรัต นี่ ครู ครูนี่กินดีมีประโยชน์นะ ลองเอาไปชิมดู อร่อย เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะจ๊ะ รก ยังไม่ได้มาอัปเดตหม่องนี้เลยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยอัปเดต เดี๋ยวรดน้ำยังไม่ได้รดน้ำเลย พอดี งานเยอะงานยุ่ง ตรงนี้ก็โตดีเหมือนกัน peanut butter ของน้องหนวดนี่ตัดกิ่งปักชำติดง่ายตัดยอดติดง่ายมากเลย เอ่อฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะ ช่องเกษตรทุกช่องเลย ที่มีคำว่าปลูก มีคำว่าไร่ มีคำว่าฟาร์ม มีคำว่าสวน มีคำว่าการ์เด้น มีคำว่า เกษตร ผักสวนครัวอะไรแบบเนี้ย ช่องนี้แหละที่จะทำให้พวกเราได้รับความรู้ ช่องเล็กช่องใหญ่นี้ให้ความรู้หมดทุกช่องนะจ๊ะทุกคน พยายามลงคลิปบ่อยๆนะสำหรับกลุ่ม ช่องเจาะกลุ่ม คำว่าช่องเจาะกลุ่มนี่ก็คือเจาะกลุ่มจริงๆ อย่างรักการปลูกผักก็ช่องเจาะกลุ่มคนปลูกผัก ช่องหมาก็ช่องหมาเลยน้องหมาเลยช่องกลุ่มคนรักหมา ช่องแมวก็กลุ่มคนรักแมว ช่องปลากัดก็ช่องกลุ่มคนรักปลากัด นี่ไปดูที่ช่องแม่บีปลูกผัก แม่บีปลูกผักก็ทำช่องปลากัดให้ น้องบิ๊ก นะจ๊ะ เพราะฉะนั้น ไปกดติดตาม ช่องแม่บีปลูกผักแล้วก็จะเห็นช่อง ครัวแม่บีอาหารใต้แล้วก็บิ๊กเบตเตอร์ บิ๊กเบตต้าหรือบิ๊กเบตเตอร์สมุยเนี่ยนะจ๊ะ อย่าลืมนะขยันลงคลิปกัน แล้วก็เอาลง playlist ให้หมดเลย อย่าแยก ถ้าเป็นไปได้ ลงวันสามคลิปเลยยิ่งคนที่ทำช่องเพิ่งเปิดช่องมาแล้วก็ยังไม่มีคนเห็นเนี่ยลงแบบรัวๆเลย เราจะไม่เหนื่อยถ้าทำช่องเจาะกลุ่มนะ เราจะไม่เหนื่อยแล้วก็ไม่มีการแลกซับด้วย มันจะเป็นกลุ่มคนที่มาติดตามเราแบบว่าหัวใจดวงเดียวกัน ง่ายๆเลยการทำช่องแบบนี้นะ แค่ลงคลิปไปรัวๆง่ายมาก ความยาวคลิปสิบนาทีขึ้นไปก็จะผ่าน สี่พัน ชั่วโมงเร็วเร็วขึ้น YouTube มันไม่น่าเลยนะ ไม่น่ามาตั้งกฎแบบนี้เลยนะ หนึ่งพัน ซับ สี่พัน ชั่วโมงอะไรแบบนี้ มันทำให้หลายคนท้อด้วยแหละ ท้อแล้วก็เลิกทำช่องไปเลยเลิกทำช่องเพราะ สี่พัน ชั่วโมงเยอะมาก หลายๆคนเลิกทำช่องเพราะ สี่พัน ชั่วโมงนะ มันยากถ้าไม่รู้วิธีถ้าไม่มีใครช่วย มันมันจะยากตรงนี้แหละ ถ้าใครรู้วิธีที่จะ เอ่ออัดคลิป ลงเพิ่มชั่วโมงเนี่ย แป๊บเดียวเอง สี่พัน ชั่วโมงก็ไม่ยากแล้ว มันมีวิธีอ่ะซึ่งเราก็พูดไป เอ่อหลายๆคลิปที่มีความยาว ยี่สิบ นาทีขึ้นไปนะ ดูแลสุขภาพด้วยนะทุกๆคน ยังไงกาดอย่าตก ไปละงานเยอะ แค่นี้นะ